มีกี่สายพันธุ์นะคะพี่คุณตาม
อ่าปูนาใช่ไหมครับ
จ้ะ
มันมีเยอะมากมีผักกำแพงพันประเทศปูนาธรรมดาปูหินปูสินปูภูเขาปูน้ำตกเยอะมาก
แล้วเนี่ยปูอะไรนะปูหิน
หิน
ปูหิน
หิน หินเนี่ย
เออเราก็เอาเสียงให้มันดีๆหน่อยแหมลากซะยาวเชียว
ปูหิน เออ
ครัวลั่นทุ่งปีเจ็ด
จากพนักงานโรงงานนะ
ใช
ใช่ครับ
ครับมาทำอาชีพนี้หายได้เฉพาะแค่รายได้วันเดียวสี่ห้าหมื่นเลยนะครับอืม
่ เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงยากไหมมันก็พอสมควรครับเพราะว่ามันต้องอ่าอาศัย ความเข้าใจนิดนึงเพราะว่าปูมันจะตายง่ายก็ต่อเมื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลงครับ
มีกี่สายพันธุ์นะคะพี่คุณตาม
อ่าปูนาใช่ไหมครับ
จ้ะ
มันมีเยอะมากมีผักกำแพงพันประเทศปูนาธรรมดาปูหินปูสินปูภูเขาปูน้ำตกเยอะมาก
แล้วเนี่ยปูอะไรนะปูหิน
หิน
ปูหิน
หิน หินเนี่ย
เออเราก็เอาเสียงให้มันดีๆหน่อยแหมลากซะยาวเชียว
ปูหิน เออ แล้วที่เราเลี้ยงนี่คือพันธุ์อะไร
ปูนาพันกำแพงครับ ใช่
เขาเอาไปทำอะไรอะครับข้อดีของเขา
ผมจริงจริงๆก็บอกว่าพันธุ์เนี้ยมันมันทั้งปีและด้วยด้วยความที่ว่าเราเพาะเลี้ยงระบบปิดแบบเนี้ยมันเลยมันมากก็เลยตลาดก็เลยนิยมใช่ครับมันเยอะมากเลย
มันมีมันปูเหรอในตัวเหรออ๋อ นั่นแหละที่ตลาดต้องการเนาะ
ครับผมใช่ครับมันปู
เวลาไปกินปูเนี่ย
อ่า
ไปจับกันตรงนู้นดีกว่า
อ่า
มีที่ให้จับปะ
เยอะมากครับ
มีปะ ไปดู
นี่คือบ่อปูกิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่อันนี้บ่อปูกิโลครับเราจะคัดไซส์สองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมาใส่บ่อไว้
สรรพคุณข้างขวดของปูอ่ะมีอะไรบ้าง
เออหมายถึงประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างครับ
ทานไปแล้วได้อะไรกับเขาบ้าง
อ่า
เอ่อมันมีเป็นปูนะมันมันเป็นแหล่งโปรตีนครับพี่
ขาเราจะเพิ่มมากขึ้น
มันเป็นแหล่งโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียมสูงครับผม
อ๋อใช่ใช่มันไม่มีไขมันเลยเนาะเออมันใช่อ๋อเนื้อ
ใช่ครับ
เห็นไหม
ปูอ่ะฮะ
ขายแพงไหม
ตอนนี้ก็มีโครงการเข้ามาที่จะเอาปูไปเป็นอาหารเสริมโปรตีนให้เด็กตะเวนชายแดนด้วยนะครับ
เห็นไหมของโปรด
อ๋อเอ้พี่เอตะกี้ผมเดินผ่านผมเห็นใส่กล่องอะไรไว้ยังมีชีวิตอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันกับผมแป๊บนึง
อ๋อป่าป่าเดี๋ยว
เนี่ย
ได้ไหมนะอ่า
พาไปดู
ทำไมอะครับ
เมื่อกี้ตกใจอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะมาตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย
ตายแล้ว
ใช่เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยพี่เอ
เอ้าคุณ
ผม เออทำไมไปจับเขาแบบยังดิ้นกันอย่างนี้นี่คือทำไมแล้วทำไมต้องเป็นสองตัว
อันนี้เราแพ็คปูส่งลูกค้าครับเรา
ลูกค้าสั่งเหรอ
อ๋อ
ขายพ่อพันธุ์คู่ละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อคือที่เห็นอย่างนี้คือเขาเรียกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ครับผม
อ๋อคือเขาซื้อไปซื้อไปเพื่อเพาะเพาะเลี้ยงต่อใช่ไหมครับอ้าวแล้วอยู่ที่ไหน
พ่อเลี้ยงครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวไปก็สบายแล้วเพราะกว่าจะถึงนะเดี๋ยวมันก็ชนกันแล้ว
อ๋อ แล้วอย่างนี้พูดถึงเอ่ออยู่ได้กี่วันครับ
อยู่ได้สามวันครับในกล่อง
อืม
ส่งทั่วประเทศได้เลย
อันนี้หมายถึงเขาจะเอาเอาไปเลี้ยงล่ะเอาไปเลี้ยง
ใช่ครับเลี้ยงต่อ
อืม
นะฮะ
ถ้าไม่สะดวกมารับเองที่ฟาร์มเราก็มีจะส่งให้ทางรถทัวร์รถตู้รถไฟเครื่องบิน
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเอาภาพรวมๆก่อนว่าตอนนี้ปูเราขายโลละเท่าไหร่
อืม
ขาย
ถ้าปูตอนนี้เราขายอยู่ที่โลละหกสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเป็นปูสด
ครับ
ถ้าเป็นปูดองก็มีตั้งแต่โลร้อยถึงโลร้อยห้าสิบ
ครัวลั่นทุ่งปีเจ็ด